ในตัวอย่างนี้นะครับ เราจะมาศึกษาวิธีการรวมยอดนะครับ หรือว่ารวมจำนวนในบิลขายเงินเชื่อนะครับ หรือว่าบิลใบกำกับภาษี นะครับ แต่ว่าก่อนหน้าที่เราจะเข้าไปศึกษาวิธีการแก้ไขนี้ผมอยากให้ลองดูฟอร์มก่อนและหลังการแก้ไขนะครับ โดยเริ่มกันจากการดูฟอร์มก่อนที่จะมีการแก้ไขนะครับ ว่าฟอร์มต้นฉบับก่อนที่จะมีการแก้ไขเนี่ยแสดงออกมาเป็นในรูปแบบนี้นะครับ คือในส่วนของจำนวนข้างล่างเนี่ยจะไม่ได้มีการรวมยอดเอาไว้นะครับ คราวนี้เราไปดูฟอร์มที่หลังจากที่มีการแก้ไขแล้วนะครับ ที่เรากำลังจะศึกษา วิธีการแก้ไขกันอยู่ในตัวอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมได้แก้ไขเอาไว้ที่ฟอร์มที่2นะครับ เป็นฟอร์มแบบใหม่นะครับ เลือก Preview ทางจอภาพ อันนี้คือฟอร์มที่แก้ไขแล้วนะครับ ลองดูด้านล่างนะครับ หลังจากแก้ไขแล้วเนี่ยผมจะให้มีการแสดงคำว่ารวมจำนวนขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการรวมยอดของช่องจำนวนออกมาว่า รายการสินค้าที่เราขายออกไปมีจำนวนเท่าไหร่บ้างนะครับ แล้วรวมยอดกันออกมาแสดงไว้ที่ด้านล่างแบบนี้นะครับ คราวนี้เรามาศึกษาวิธีการแก้ไขกันนะครับ เราก็จะเข้าไปที่ การแก้ไขแบบทดสอบนะครับ เลือกเป็นฟอร์มที่1นะครับ ซึ่งเป็นฟอร์มก่อนที่จะมีการแก้ไขนะครับ จากนั้นเลือกเป็นฟอร์มแบบใหม่ คลิกตกลง ก็จะเข้าสู่หน้าจอของการแก้ไขรายงาน แก้ไขแบบฟอร์มนะครับ จุดแรกเลยหลังจากที่เราเข้ามาในหน้าจอการแก้ไขแบบฟอร์มนะครับ ให้เรามองหา Object ซึ่งเก็บค่าช่องจำนวนเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะเราต้องการจะรวมยอดในช่องจำนวนใช่ไหมครับ เราก็ต้องมองหา Object ตัวนี้เอาไว้ก่อน ก็เลื่อนลงมาตรง ส่วนกลางของแบบฟอร์มนะครับ หาคอลัมน์ที่เป็นจำนวน จากนั้นหา Object ที่เก็บค่าของจำนวนเอาไว้นะครับซึ่งก็คือตัวนี้นะครับ TRNQTY ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกโฟกัสเข้าไป แล้วก็ไปคลิกที่แท็บค่าเฉพาะตัวนะครับ เลื่อนลงมาตรง section ที่เขียนว่าข้อมูลนะครับ ดูตรงคำว่าที่เก็บข้อมูลนะครับ จะบอกว่าข้อมูลตัวนี้หรือ Object ตัวนี้เนี่ยดึงมาจาก แฟ้มข้อมูลแฟ้มไหนนะครับ แล้วก็ดึงมาจาก field ข้อมูลชื่ออะไรนะครับ ให้เราคลิกเข้าไป นะครับ เสร็จแล้วอาจจะกดปุ่ม Home นะครับ เพื่อไปที่ ด้านหน้าของบรรทัด เราก็จะเห็นชื่อแฟ้มนะครับ stcrd ขีดมากกว่านะครับ แล้วเราก็เลื่อนไปดูด้านหลังนะครับ ใช้การกดลูกศรทางด้านขวา ก็เห็นชื่อ field ก็คือ TRNQTY นะครับ ตอนนี้เรารู้แล้วว่า Object ที่เก็บค่าจำนวนเอาไว้นี่เก็บอยู่ใน แฟ้มข้อมูลที่ชื่อว่า stcrd นะครับ แล้วก็อยู่ใน field ข้อมูลที่ชื่อว่า TRNQTY นะครับ ให้เราจด ข้อมูลตรงนี้เอาไว้ก่อนนะครับว่า stcrd ขีดมากกว่า TRNQTY นะครับ จดค่านี้ใส่กระดาษเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องนำไปใช้ในการคำนวณทีหลัง จากนั้น ด้วยหลักการของการคำนวณยอดนะครับ เราต้องมีการสร้าง Object ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเพื่อรับค่าผลบวกของช่องจำนวนเอาไว้นะครับ ซึ่งเราจะต้องใส่ไว้ในบรรทัดที่เป็นการ summary หรือว่า section summary ข้างล่างนี่นะครับ แต่ก่อนหน้าที่เราจะสามารถนำ Object ตัวใหม่ๆ มาใช้ในแบบฟอร์มได้นะครับ เราต้องมีการประกาศให้โปรแกรมรู้ว่าเราจะสร้าง Object ตัวใหม่ขึ้นมา เพื่อนำค่าที่ได้จากการคำนวณมาแสดงนะครับ วิธีการประกาศค่าในโปรแกรม Express ให้ทำแบบนี้นะครับ เลื่อนขึ้นมาด้านบนนะครับ คลิกเข้าไปที่ Object ที่เป็น INIT นะครับ ซึ่ง Object นี้จะมีแทบในทุกแบบฟอร์มหรือว่าทุกรายงานของโปรแกรม Express ซึ่งเป็น Object ที่ใช้ในการประกาศค่า เพราะว่ามันอยู่ใน section แรกนะครับ section ที่เป็น TI นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปที่ Object ตัวนี้นะครับ จากนั้นไป คลิกที่แท็บ การคำนวณนะครับ ก็เห็นว่ามีการประกาศค่าตัวแปร บางส่วนเอาไว้แล้วนะครับ เราจะเพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ให้มันมีการรับรู้ว่าเราจะ ใส่ยอดรวมจำนวนเข้าไปนะครับ ก็คลิกที่ปุ่มเพิ่มนะครับ ปุ่มนี้ ผมจะตั้งชื่อตัวแปรที่ใช้ในการรับค่าการรวมช่องจำนวนนะครับ เป็นคำว่า sum qty แล้วกันนะครับ sum summary quantity นะครับ sum qty ตัวนี้เราสามารถจะตั้งชื่อตัวแปร ใหม่ขึ้นมาเนี่ยเป็นชื่อที่เราต้องการได้ แต่ก็ควรจะพยายามตั้งชื่อสื่อความหมายเอาไว้นะครับว่า เป็นตัวแปรที่เอาไว้เพื่ออะไรนะครับ summary qty นะครับ เท่ากับ0นะครับ คือเป็นการบอกให้โปรแกรมรู้ว่าค่าที่เราจะนำมาใช้เนี่ยคือ ค่าคำว่า summary นะครับ sum qty นะครับ โดยค่าเริ่มต้นของมันก็คือ0นะครับ ให้เริ่มต้นที่0เอาไว้ก่อนเพื่อที่จะนำไปบวกยอดจำนวน รวมยอดจำนวน แล้วก็นำไปแสดงค่าในด้านท้ายของแบบฟอร์มขายเงินเชื่อนะครับ เมื่อป้อนข้อมูลตรงนี้เสร็จแล้วก็กด enter ต่อมาก็จะเป็นการใส่นิพจน์การคำนวณนะครับ เพื่อทำการรวมยอดของ Object หรือว่าตัวแปรที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้ก็คือ Object ที่เป็น TRNQTY นะครับ คลิกให้มันโฟกัส จากนั้นคลิกเข้ามาที่แท็บการคำนวณนะครับ คลิกปุ่มเพิ่ม นะครับ แล้วก็ ใช้นิพจน์แบบนี้นะครับ sum qty นะครับ ตรงนี้ก็ถ้าเกิดเราตั้งตัวแปรไว้เป็นชื่ออะไรก็ต้องนำชื่อนั้นมาใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ในตัวอย่างก็คือผมใช้คำว่า sum qty ก็จะเป็น sum qty เท่ากับนะครับ sum qty บวกด้วย ชื่อ field ข้อมูลนั้นๆนะครับอย่างที่ผมให้ดูตั้งแต่แรกก็คืออยู่ในข้อมูลที่ชื่อว่า อยู่ในไฟล์ที่ชื่อว่า stockcard นะครับ stcrd แล้วก็ field ข้อมูลที่ชื่อว่า tran qty นะครับ trn qty เมื่อเสร็จแล้วก็กดปุ่ม enter นะครับ ก็จะมีการเซฟค่านั้นเข้าไป เราก็จะนำค่า sum qty นะครับมาแสดงนะครับ ซึ่งตรงนี้ ปกติการแสดงค่ายอดรวม ก็จะแสดงค่าอยู่ใน section ที่เป็น summary นะครับ ซึ่งเป็น section ที่จะแสดงใน ส่วนท้าย ของแบบฟอร์ม หรือว่าของรายงาน นะครับ ผมจะโชว์ไว้ตรงส่วนนี้แล้วกันนะครับ ในตรง section ที่เป็น summary Su เนี่ยบรรทัดแรกนะครับ วิธีการนำค่าตัวแปรหรือว่าค่า object ที่เรา สร้างขึ้นมาใหม่มาใช้นะครับ เราจะสามารถหาค่าตัวแปรนั้นได้จากในบล็อกที่เป็น variable นะครับคลิกเข้าไปที่บล็อก variable นะครับ เลื่อนหาตัวแปรที่เราสร้างขึ้นมาไว้ นะครับ ซึ่งผมสร้างไว้เป็นคำว่า sum qty ก็จะมีตัวแปรที่ชื่อว่า sum qty เนี่ยปรากฏอยู่ ให้เราลากตัวแปรตัวนั้นนะครับ ลงมาไว้ในพื้นที่ออกแบบข้างล่างนะครับ คลิกเมาส์ค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากลงมา ให้มันแสดงอยู่ในตำแหน่งของ section ซึ่งเราต้องการ จากนั้นปล่อยเมาส์ ก็จะมีการสร้าง Object ตัวนั้นขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็สามารถจัดตำแหน่งนะครับ ให้มันอยู่ในตำแหน่งซึ่งเราต้องการจะแสดง เราทดลองพิมพ์ดูนะครับ คลิกที่ปุ่มนี้ เลือกแบบฟอร์มแบบใหม่ เลือก Preview ทางจอภาพนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เห็นว่าผมวางไว้ตรง section ที่เป็นหมายเหตุนะครับ มันก็จะแสดงจำนวนรวมขึ้นมานะครับจำนวนที่ขายออกไปทั้งหมด 2 ตัวนะครับ แต่ตรงนี้อาจจะดู ไม่สวยงามเท่าไหร่นะฮะ เราอาจจะใส่ข้อความข้างหน้านิดนึงว่าเป็นรวมจำนวนสินค้านะครับ ปิด preview นี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็สร้าง Object ที่เป็น Object ข้อความขึ้นมา วางไว้ด้านหน้านะครับ Object ข้อความก็คือตัวนี้นะครับ คลิกเข้ามาที่ Object ข้อความแล้วก็ สร้างนะครับ ลากเมาส์จาก มุมซ้ายบนลงมาที่มุมขวาล่างนะครับ ตามระยะของความยาวของข้อความ แล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ ถ้าเกิดมันไม่ตรงใน section นั้นเราก็สามารถเลื่อนลงมาให้มันอยู่ตรงกับ section ได้นะครับ แล้วก็มาป้อนที่ค่าเฉพาะตัวนะครับ ตรงคำอธิบายนะครับ ป้อนเป็นคำว่ารวมจำนวนนะครับ เสร็จแล้ว enter นะครับ ก็จะมีคำว่ารวมจำนวนเนี่ย แสดงขึ้นมา ลอง preview ทางจอภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูที่ด้านท้าย ก็จะมีคำว่ารวมจำนวนเนี่ยแสดงขึ้นมาพร้อมทั้ง ยอดที่เป็นยอดรวมของจำนวนนะครับ แต่เช่นว่าอาจจะไม่ตรงกับแนวของข้อความที่มีอยู่แล้วในบรรทัดนั้นนะครับ ไม่ตรงกับคำว่าหมายเหตุ หรือคำว่ารวมเป็นเงิน ตรงนี้เราอาจจะต้องใช้วิธีการปรับตำแหน่งของข้อความนะครับ ให้มันมี ตำแหน่งที่เท่ากันนะครับ ปิด preview ตรงนี้ไปก่อนนะครับ เราจะปรับข้อความ Object ที่เราใส่เข้าไปใหม่ 2 ตัวนี้ ให้ แนวเนี่ยอยู่แนวเดียวกันกับ Object ที่มีอยู่แล้วนะครับ คือ Object ที่เป็นหมายเหตุ กับ Object ที่เป็นรวมเป็นเงินนะครับ วิธีการก็คือคลิกโฟกัสเข้าไปที่ Object 2 ตัวที่เราเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ จากนั้นจึงคลิก Object ที่เป็น Object ต้นแบบนะครับ ที่เราต้องการให้มันอยู่ในแนวเดียวกัน อาจจะเป็นรวมเป็นเงินก็ได้ หรือเป็นหมายเหตุก็ได้นะครับ ผมลองคลิกที่หมายเหตุนะครับ แล้วก็มาจัดระดับนะครับ ปรับจัดให้ชิดด้านบนเนี่ยเท่าๆกันนะครับ จัดให้ตัวแปร Object ที่เป็นรวมจำนวนกับ Object ที่เป็น sum qty เนี่ยอยู่ชิดด้านบนเท่ากันกับ Object ที่เป็นหมายเหตุนะครับ โดยคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ จัดชิดด้านบนนะจะสังเกตว่า Object ที่เป็นรวมจำนวนกับ Object ที่เป็น sum qty ก็จะมีการขยับขึ้นนะครับ เราลองพิมพ์ดูอีกทีหนึ่งนะครับ พิมพ์แบบฟอร์มแบบใหม่ Preview ทางจอภาพนะครับคราวนี้จะเห็นแล้วนะครับว่าตัวแปรที่เราเพิ่มเข้ามาใหม่ทั้ง 2 ตัวเนี่ยอยู่ในแนวเดียวกันกับ Object ที่มีอยู่เดิมแล้ว คือหมายเหตุกับรวมเป็นเงิน อันนี้ก็คือตัวอย่างของการรวมจำนวนนะครับ รวมทั้งการจัดระยะของ Object ที่เราเพิ่มเข้าไปใหม่นะครับ ให้มีความสวยงามเข้ากับแบบฟอร์มที่มีอยู่เดิมได้